ขอสวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ธิตินันท์กุมารนะคะ ก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์นะคะ ประจำหลักสูตรการบัญชีนะคะ วันนี้ก็ได้รับโอกาสนะคะมา แชร์เนาะประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับ การใช้สื่อนะคะ ซึ่งในในในปีก่อนนะคะ เราก็มีการทำในเรื่องของ เค เอ็ม นะคะของพื้นที่น่านนะ ก็เราก็ได้เทคนิคต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการ การที่ใช้สื่อนะ การสอนเพื่อให้มีประสิทธิภาพนะคะ คืออาจารย์เป็นประจำหลักสูตรการบัญชี ซึ่ง โดยเนื้อหานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเอกสารนะคะ เอกสารเกี่ยวกับการบัญชีการเงินนะคะ ดังนั้นการทดลองที่เป็นแบบรูปธรรมเนี่ยก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าก็มีการพยายามที่จะใช้สื่อการสอนในหลายๆช่องทางนะ เพื่อให้นักศึกษานะคะได้รับการพัฒนาทักษะที่เพิ่มขึ้นนะ โดย โดยที่เทคนิคที่เอามาใช้นะคะ ก็จะต้องมีการผสมผสานในหลายๆเทคนิคนะ หลายๆสื่อนะคะ ในในหนึ่งรายวิชาเนี่ยก็อาจจะต้องใช้หลายเทคนิคนะคะ ซึ่งอันนี้อาจารย์ก็จะขอแชร์ประสบการณ์นะคะ เบื้องต้นจากที่ได้นำเรียนไปนะคะ ก็คือจะเป็นรายวิชาที่มีลักษณะเกี่ยวกับเอกสารนะคะ แล้วก็ จะไม่ค่อยได้มีการทดลอง แต่ว่าเราสามารถที่จะฝึกปฏิบัติโดยใช้กรณีศึกษานะ กรณีศึกษาที่เป็นเรื่องจริงอย่างเงี้ยนะคะ เป็นบริษัทต่างๆนะคะ ที่ที่เขาจัดทำงบการเงินนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจนะทางภาษีนะคะ เอาเรื่องจริงนะคะ มาให้นักศึกษาได้ทดลองทำฝึกทำนะคะ เบื้องต้นนะคะ การเรียนการสอนก็จะเน้นการใช้ PowerPoint เหมือนกับรายวิชาอื่นๆนะคะ ที่ที่เป็นหลักอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรายวิชาที่เป็นการคำนวณนะคะ ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ มีการบันทึกบัญชีหรือว่าใช้กระดาษทำการแบบนี้นะคะ การใช้ PowerPoint นี่ก็จะค่อนข้างยากที่จะพยายามอธิบายให้นักศึกษาเข้าใจนะคะ ว่าจะต้องมีขั้นตอนการคำนวณลำดับยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องใช้สื่อนะคะ โดยที่ เป็นเหมือนแบบในอดีตนะคะ ก็ถ้าในอดีตก็คือจะเป็นเขียนกระดานนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีนะคะ เข้ามาช่วยก็คือว่าใช้เมาส์ปากกาเนี่ยนะคะ ช่วย ในการแสดงให้นักศึกษาเห็นนะคะ ว่าขั้นตอนการคำนวณนะคะ จาก step หนึ่งไปสองไปตรงไหนต่อ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ของกระดาษทำการที่ แสดงให้นักศึกษาดูนะคะว่าจากตรงนี้ไปตรงนั้นอันนี้นักศึกษาเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะซึ่ง บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนเทคนิคในการนำเสนอนะคะตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าในระหว่างที่สอนนะคะเราจะต้องคอยถามนักศึกษาด้วยค่ะว่า นักศึกษาเข้าใจหรือไม่นะคะว่าขั้นตอนการคำนวณหรือว่าการลงบัญชีเนี่ยเป็นยังไงเข้าใจมีติดตรงไหนไหมแบบนี้นะคะ รวมถึงนะคะ จากที่เราได้ เค เอ็ม กันในปีก่อนนะคะจากที่ทุกท่านก็ทราบดีว่าเราได้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาก็คือนักศึกษาจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะโดดเดี่ยวว่าแบบเรียนคนเดียวที่บ้านผ่านออนไลน์นะคะซึ่งทางทางหน้าเนี่ยนะคะก็ คุยกัน เค เอ็ม กันนะคะพบว่านักศึกษาอาจจะมีการจับคู่นะคะจับคู่กันเพื่อให้มีเพื่อนได้พูดคุยกันในช่วงเวลาที่เกิดสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้รู้สึกสนุกขึ้นกับการเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพนักศึกษาตอนนี้ก็กลับมาเรียนในห้องเรียนแล้วนะคะ แล้วรวมถึงค่ะอาจจะใช้การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะการฝึกพูดพัฒนาบุคลิกภาพต่างๆนะคะการใช้ การปฏิบัติงานจริงนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการได้ฝึกทำจริงเช่น จะมีช่วงเวลาหนึ่งให้นักศึกษาลองคิดขายสินค้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝึกทำบัญชีนะคะว่าร้านค้าเล็กๆของเราเนี่ยถ้าเราทำบัญชีจริงๆจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือเหมือนจำลองสถานการณ์จริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของต่างหลักสูตรนะคะก็จะเป็นของการตลาดนะคะที่อาจารย์ได้เก็บข้อมูลมานะคะให้นักศึกษานะคะออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็ขายจริงนะคะรวมถึงฝึกไลฟ์สดนะคะทำเพจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เสมือนจริงนักศึกษาเขาก็จะมีความสนุกนะคะมีความสนุกในในสิ่งที่ทำนะคะรู้สึกว่ามีส่วนร่วมแล้วก็ได้คิดอย่างอิสระนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคนะคะเพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติเพิ่มขึ้นนะคะรวมถึงนะคะการได้ร่วมงานกับต่างสถาบันนะคะ อย่างตัวอย่างตรงนี้นะในปีที่ผ่านมานะคะก็มีการ ร่วมกันบูรณาการการเรียนการสอนกับต่างสถาบันนะคะอย่างเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็มีโครงการปริญญาบัณฑิตนะคะของนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายที่เขา มีการคิดนวัตกรรมนะคะพัฒนาสินค้าเกษตรนะคะ แล้วก็ให้นิสิตของเขาอะค่ะขายสินค้าจริงเป็นเวลาหนึ่งปีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เขาจะขาดทักษะด้านบัญชีอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาบูรณาการ ร่วมกันนะคะแล้วก็ แชร์ประสบการณ์กันแล้วก็เหมือนจัดทำงบการเงินให้กับ สถานประกอบการจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะนักศึกษาก็จะรู้สึกสนุกแล้วก็ได้เพิ่มทักษะที่มันอยู่นอกห้องเรียนนะคะ นอกจากนี้นะคะเราอาจจะใช้สื่อออนไลน์มาช่วยด้วย อย่างเช่นให้ฝึกทำวิดีโอนะคะ โพสต์ลง YouTube การให้คะแนนนะเราก็อาจจะดูจากคนที่เข้าชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ Microsoft Teams นะคะในในการเรียนในช่วงที่ผ่านมานะคะ ทุกวิชาก็จะใช้ เอ็ม เอส Teams นะคะ รู้สึกยินดีมากนะคะที่วันนี้ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็สรุปได้ว่านะคะในเรื่องของสื่อการเรียนการสอนนะคะ เราก็จะต้องมีการดูหัวข้อเนาะว่าเราจะสอนเรื่องอะไรแล้วก็พัฒนาทักษะ ในด้านอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะใช้สื่อในหลาย ๆ ช่องทางนะคะ เพื่อให้นักศึกษามีทักษะ ที่เพิ่มขึ้นตามวัตถุประสงค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ